สวัสดีครับ EP นี้จะมาคุยกันถึงเรื่องการเปลี่ยนความแปลกให้เป็นพลัง รวย เด่น ดัง ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนใครนะครับ วันนี้จะนำตัวอย่างของคน ห้า คนที่เป็นคนที่ดูเหมือนใครๆจะมองว่าเป็นคนแปลกแตกต่างจากคนทั่วไป แต่ก็ประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่งนะครับ การเป็นคนที่แปลกหรือว่าประหลาดในสายตาของคนอื่น หรือว่าแม้แต่ตัวของคุณเองก็อาจจะเคยรู้สึกกับตัวเองแบบนั้นในบางครั้งนะครับ ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ข้อบกพร่องหรือว่าเป็นความผิดปกติอะไร คุณสามารถเป็นคนแปลก ทำตัวแปลก ไม่ดูธรรมดาสามัญเหมือนคนทั่วไป และคุณประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย คำว่าเป็นคนแปลก หานิยามความหมายที่ตายตัวได้ยากนะครับ แต่เชื่อว่าด้วยสามัญสำนึก ด้วยสัญชาตญาณ หรือว่าสิ่งที่เรียกว่า common sense คนทั่วไปจะมีความรู้สึกที่สามารถแบ่งแยกออกได้เป็นส่วนมากว่าคนแบบไหนคือคนที่แปลก หรือว่าคนแบบไหนเป็นคนที่ไม่แปลก โดยไม่ต้องคอยอ่านคำนิยามของคำนี้อย่างเป็นทางการนะครับ มีคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จักมากมาย ที่ยอมรับความแปลกประหลาดในตัวเอง และทำให้มันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็ออกมาเป็นผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม นี่คือพลังของการเป็นคนแปลก และมีความสุขกับตัวตนที่ไม่ปกติธรรมดาของคุณนะครับ หากคุณรู้แน่แก่ใจว่าส่วนลึกสุดของหัวใจ คุณรู้ว่าคุณแปลกและแตกต่างจากคนทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นวิธีคิดภายใน และวิธีที่คุณอยากแสดงออกมาภายนอก หรือว่าแม้แต่ด้วยลักษณะทางร่างกายที่ธรรมชาติให้คุณมาแตกต่างจากคนทั่วไป คุณต้องทำตัวปกติโดยรู้อยู่ภายในใจตัวเองว่าคุณแตกต่างจากคนอื่นๆทั่วไป ที่คุณใช้ชีวิตอยู่ด้วยหรือว่าเกี่ยวข้องในแต่ละวัน มีคนมากมายที่เป็นคนแปลกและใช้มันเป็นพลังจุดระเบิดสำหรับการเติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จ และคุณจะต้องพยายามเป็นคนแบบนั้นเพื่อรักษาสุขภาพจิตและก็รักษาตัวตนของคุณทุกวัน หากคุณกำลังมองหาวิธีที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเอง ยอมรับในความแปลกของตัวเองได้มากขึ้น และใช้ให้มันเป็นประโยชน์ คุณต้องลองฟังเรื่องราวของคนแปลกเหล่านี้ และวิธีที่ความแปลกได้กลายเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ คนแรก มิลตัน เฮอร์ชี หากคุณเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับเจ้าของบริษัทขนมและช็อกโกแลต คุณอาจจะคิดโดยอัตโนมัติว่า พวกเขาไม่ได้แปลกเลย และน่าจะเป็นคนที่น่าอิจฉาด้วยซ้ำ ที่จะเป็นคนที่มีความสุขอย่างเหลือเชื่อ เพราะว่ามีโอกาสได้กินช็อกโกแลตทั้งวัน นี่ไม่ใช่กรณีของมิลตัน เฮอร์ชี ซึ่งจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่แตกต่างจากคนอื่น และมักจะเข้ากับคนที่เขามีปฏิสัมพันธ์ด้วยไม่ได้อยู่เสมอนะครับ วิสัยทัศน์ด้านการทำขนมที่ไม่เหมือนใครของเขา ไม่ได้รับการตอบรับในเชิงบวกมากนักในตอนแรก หลังจากทำงานไปได้สักระยะ เขาต้องกลับไปที่ฟาร์มของครอบครัว และทำงานตามสูตรของเขาคนเดียว เพื่อให้ได้สิ่งที่เขาต้องการนะครับ การเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์แตกต่างอย่างสุดโต่งของเขา ทำให้เขาประสบความสำเร็จ และเขาสามารถประดิษฐ์ขนมที่เป็นผลิตภัณฑ์หลักให้กับบริษัทมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากมาย ซึ่งยังคงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ การทำตัวแปลกนั้นไม่ใช่ปัญหาเสมอไปเมื่อคุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ และการปล่อยให้คนอื่นมาทำลายวิสัยทัศน์ที่สร้างสรรค์ของคุณด้วยความสงสัย อาจจะส่งผลเสียต่อคุณในระยะยาว เรื่องราวของการก่อตั้งบริษัทเฮอร์ชี่แสดงให้คุณเห็นว่าคุณจะได้ประโยชน์มากน้อยเพียงใด จากการยึดมั่นในเป้าหมายและความฝันส่วนตัวของคุณ เมื่อเผชิญกับการดูถูกเหยียดหยามและคำวิจารณ์ต่างๆนะครับ บรรดาครีเอเตอร์ที่สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆและสร้างงานฝีมือ บ่อยครั้งที่มักจะถูกคนอื่นบอกว่าไม่สามารถทำได้ และมักจะถูกมองว่าเป็นคนที่แปลก มีบางอย่างในโครงสร้างทางสังคมที่คนเราสร้างและก็ถ่ายทอดกันมา ซึ่งทำให้เรามักจะมองคนที่ขัดต่อความคาดหวังของคนอื่น ว่าเป็นคนแปลกหรือผิดแผกในลักษณะที่เป็นคนที่ไม่น่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย การเต็มใจที่จะดิ้นรนเพื่อสร้าง หรือทำสิ่งที่คุณจินตนาการออกมาได้นั้น เป็นทักษะที่คนแปลกๆมักจะมีในตัวเอง อย่างกรณีของเฮอร์ชี่ ความอดทนของเขาในช่วงหลายปีที่ผ่านไป ได้นำไปสู่การประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน และการก่อตั้งบริษัทที่ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม ซึ่งยังคงผลิตช็อกโกแลตแสนอร่อยให้เรากินอยู่ในทุกวันนี้ หากคุณเคยกังวลว่าตัวเองจะแปลกหรือแตกต่างอย่างไร และมันจะส่งผลกระทบต่อความสามารถของคุณ ในการที่จะได้ทำงานที่คุณรักหรือว่าสร้างตัวตนอย่างไร คุณก็ต้องฟังเรื่องราวของมิลตันเฮอร์ชี่และวิธีที่เขาเอาชนะคำวิจารณ์และการขาดการสนับสนุน เพื่อกลายเป็นหนึ่งในบริษัทผลิตขนมที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในโลกนี้นะครับ คนที่สอง มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก แม้ว่าทุกวันนี้เขาร่ำรวยมีชื่อเสียงโด่งดัง และประสบความสำเร็จสูงสุดด้วยเหตุผลหลายประการ แต่มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเป็นตัวอย่างที่ดีของเด็กเนิร์ดที่เข้ากับคนอื่นไม่ได้ในตอนแรก แม้ว่าเขาจะฉลาดและประสบความสำเร็จในโรงเรียน แต่โดยรวมแล้วคนที่รู้จักเขาเกือบทั้งหมด ไม่ปฏิเสธว่าเขาเป็นคนแปลก และไม่ชอบเพื่อนร่วมชั้นหรือเพื่อนที่โรงเรียน เขามีปัญหาในการหาเพื่อนและหาคู่เดท และแนวคิดแรกเริ่มของเขาสำหรับการสร้าง Facebook ขึ้นมาก็คือ เพื่อให้แน่ใจว่าเขาสามารถติดต่อพูดคุยกับผู้หญิงได้อย่างโรแมนติก ต่อมาเขาได้ขยายความคิดของเขาเพื่อให้แน่ใจว่าคนอื่นๆ ที่ไม่ชอบเข้าสังคมเหมือนเขา สามารถหาคู่เดทและติดต่อกับสาวๆ ที่พวกเขามีปัญหาในการคุยที่โรงเรียนได้ง่ายขึ้น ความสำเร็จอย่างมากมายของ Facebook อาจจะมีคนมองว่าเป็นเหมือนอุบัติเหตุทางธุรกิจ แต่ในความเป็นจริงก็คือ เขาเป็นศูนย์กลางของกระบวนการพัฒนาเว็บไซต์มาโดยตลอด และได้ตัดสินใจอย่างรอบคอบในระหว่างทาง ซึ่งบ่งชี้ว่าเขารู้ว่าโครงสร้างทางสังคมของชีวิตออนไลน์ทำงานได้ดีเพียงใด มาร์คเป็นนักคิดที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งไม่ประสบความสำเร็จในการเข้าสังคมกับผู้อื่นในกลุ่มอายุเดียวกันกับเขา เขาสามารถสร้างเว็บไซต์ที่จะพาผู้คนจำนวนมหาศาลเข้าสู่สังคมที่เชื่อมต่อกันด้วยความสุข ในแบบที่คนเหล่านั้นไม่สามารถจัดการได้เลย หากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากชายแปลกที่ชื่อว่ามาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ทุกวันนี้ Facebook มีมูลค่ามหาศาลจนไม่น่าสงสัยสำหรับใครก็ตามว่าการที่เป็นคนแปลกและแหวกแนวนั้นให้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ทุกวันนี้เขาก็ยังคงเป็นคนแปลกๆอย่างไม่เคยคิดจะเปลี่ยนและก็ยังคงยึดมั่นในแนวทางส่วนตัวของเขาเองซึ่งทำให้เขามาถึงที่ที่เขาเป็นอยู่ทุกวันนี้สิ่งนี้ไม่ได้ทำให้เขาโด่งดังและเป็นที่ยอมรับในทุกด้านก็จริงแต่ว่ามันทำให้เขาประสบความสำเร็จอย่างมากนั่นคือสิ่งที่สำคัญกว่าสำหรับเขา คนที่สาม เอมี่ ชูเมอร์ เอมี่ ชูเมอร์ได้รับความนิยมอย่างร้อนแรงในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเพราะผลงานจากการแสดงตลกแบบที่ไม่มีใครทำ เธอเคยได้รับการบอกจากคนอื่นมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าเธอสามารถประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้หากเธอแสดงละครตลกแบบที่คนดูส่วนใหญ่ชอบหรือว่าเป็นตลกกระแสหลักและบอกว่าเธอจะประสบความสำเร็จมากขึ้นอีกถ้าเธอลดน้ำหนักลงบ้างและมุ่งไปหาความสำเร็จที่ฮอลลีวูดเหมือนคนหรือดาราปกติในสาขาอาชีพของเธอ แต่เอมี่ไม่เคยยอมแพ้ต่อแรงกดดันนี้เลยสักครั้งและยังคงแสดงท่าทีที่ไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนรูปร่างของตัวเองมาหลายปีแล้ว เธอชอบสร้างความสนุกสนานให้กับตัวเองและคนอื่นๆเมื่อเธออยู่บนเวทีและหลายคนมองว่าเธอเป็นฮีโร่ของคนธรรมดาสามัญที่ไม่มีชื่อเสียง เอมี่พูดมาหลายครั้งว่าเธอน่าจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยการเปลี่ยนแปลงตัวเองบางสิ่งบางอย่างที่เธอเคยเป็นอย่างเช่น ไปลดน้ำหนักลงสักหน่อยให้หุ่นดีกว่านี้ แต่เธอชอบที่จะจัดการกับเรื่องที่คนทั่วไปไม่ค่อยให้ความสำคัญ เธอให้ความกระจ่างเกี่ยวกับประเด็นทางสังคมและปัญหาที่ผู้หญิงรูปร่างไม่ผอมแต่ประสบความสำเร็จในชีวิต เธอพยายามเรียกร้องความสนใจไปยังสิ่งที่สำคัญจริงๆ บางคนอาจจะมองว่าเธอมุทะลุและแข็งกร้าวแต่เธอทำให้หลายคนตระหนักถึงปัญหาสังคมทุกประเภทและความกังวลที่คนอื่นเก็บงำไว้ใต้พรมมาเป็นเวลานานหลายปี แม้ว่าบางช่วงเธออาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในฐานะนักแสดงตลกที่พูดหรือแสดงความคิดออกมาแบบหมิ่นเหม่ต่อประเด็นทางสังคมที่อ่อนไหวมากเกินไปในหลายครั้ง แต่ชูเมอร์ก็พยายามทำให้แน่ใจว่าเธอยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูกต้องหลายต่อหลายครั้งเช่นกันเธอเป็นกระบอกเสียงที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเคลื่อนไหวและสิทธิสตรี ซึ่งเธอมักชี้ให้เห็นว่าผู้หญิงทั่วไปไม่เคยได้รับสิทธิที่แท้จริงของพวกเธอแม้ว่านักโฆษณาและก็สื่อในรูปแบบต่างๆจะดูเหมือนว่าพูดคุยเกี่ยวกับสิทธิสตรีอยู่ทุกวันก็ตาม คนที่สี่อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ในบรรดาบุคคลที่มีชื่อเสียงที่เริ่มต้นด้วยการมีปัญหาในการได้รับการยอมรับและได้รับความรักเพราะว่าความแปลกหรือความประหลาดบางอย่างในตัวของพวกเขา ชื่อของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์มักจะอยู่ในอันดับต้นๆของรายชื่อเสมอ นี่คือเรื่องราวคลาสสิกของชายผู้ฉลาดหลักแหลมจนดูเหมือนมันจะมากเกินไปในสายตาของคนทั่วไปจำนวนมากนะครับจนเขารู้สึกโดดเดี่ยวและก็เดียวดายมาเกือบทั้งชีวิต เขาประสบปัญหาในความสัมพันธ์ส่วนตัวแต่ก็ยังสร้างหลักการทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์หลายอย่างที่ชี้นำวงการวิทยาศาสตร์มาจนถึงทุกวันนี้ มีคนเพียงไม่กี่คนที่ถูกยกย่องว่าฉลาดที่สุดเท่าที่ในประวัติศาสตร์ได้บันทึกเอาไว้ และอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ก็ยังคงรักษาตำแหน่งของเขาในฐานะที่หนึ่งในบรรดาคนที่ฉลาดที่สุดในยุคของเขา และต่อมาในยุคของเราจนถึงทุกวันนี้นะครับ การมีทักษะที่ดีในการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม ไม่จำเป็นจะต้องทำนายหรือประกันว่าใครจะประสบความสำเร็จ และไอน์สไตน์สามารถมีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลง ทั้งทางสังคมและทางวิทยาศาสตร์ตลอดชีวิตของเขา แม้ว่าเขาจะไม่สามารถสร้างมิตรภาพหรือความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งกับผู้คนรอบตัว และคนทั่วไปได้มากมายระหว่างการทำงานและการใช้ชีวิตก็ตาม เขาได้รับความเคารพจากความเฉลียวฉลาด แต่ไม่ได้เป็นที่รู้จักและยอมรับเพราะว่าทักษะทางสังคมของเขา เขาสามารถเปลี่ยนสิ่งที่อาจจะเป็นเรื่องน่าเศร้าที่ขาดการติดต่อกับมนุษย์คนอื่นๆ ซึ่งนับเป็นเรื่องแปลกประหลาดสำหรับคนปกติ ให้กลายเป็นพลังที่ผลักดันให้เขาเข้าใจว่าชีวิตและวิทยาศาสตร์ทำงานอย่างไร ไอน์สไตน์มีการแสดงออกเหมือนกับคนไม่สนใจอะไร ส่วนหนึ่งแสดงออกมาทางรูปร่างหน้าตาที่มักยุ่งเหยิงของเขาในช่วงเวลาหลังของชีวิต เขามักจะดูงุนงงเล็กน้อย และมีการกล่าวถึงกันว่า เขาไม่สามารถผูกเชือกรองเท้าของตัวเองได้ แต่กลับสามารถแก้สมการทางคณิตศาสตร์ที่ทำให้คนเข้าใจจักรวาลได้ นี่ไม่ใช่การประเมินความสามารถของเขาในการดำรงชีวิตอย่างยุติธรรม แต่เป็นการแสดงให้เห็นว่าผู้คนตัดสินเขาอย่างไม่ถูกต้องตลอดมาจนถึงทุกวันนี้ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นคนฉลาด และไอน์สไตน์สามารถพิสูจน์ได้ว่าการที่คุณทำตัวแตกต่างออกไปเล็กน้อย ไม่ได้ทำให้คุณโง่หรือว่าไม่สมประกอบแต่อย่างใด เป็นที่รู้กันว่าไอน์สไตน์มีปัญหาในการเข้ากับภรรยาและลูกๆของเขา และการไม่มีสิ่งรบกวนจากชีวิตครอบครัว อาจจะกลายเป็นจุดแข็งของเขา ในขณะที่เขาพยายามไขความลึกลับของจักรวาล ระบบความคิดของเขาไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อปฏิสัมพันธ์ทางสังคม มากเท่ากับการค้นพบทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ และเขาสามารถนำเสนอความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งที่คนอื่นคิดไม่ถึงมาก่อน เขาสามารถผลักดันงานศึกษาวิจัยของเขาต่อไปได้แม้จะมีปัญหาเรื่องเงินทุน และด้วยการสนับสนุนจากผู้อื่นในสาขาที่เขาสนใจ ความสามารถในการแก้ปัญหาที่ขัดขวางความคิดที่ยิ่งใหญ่อื่นๆ และการมีความอดทนที่จะคิดนอกกรอบ โดยวิธีที่ไม่เหมือนใครอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปีในชีวิตของเขา เป็นอีกหนึ่งมรดกที่ยั่งยืนที่อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์มอบไว้ให้แก่โลกนี้ของเรา คนที่ห้า เบนจามิน แฟรงคลิน หนึ่งในผู้ก่อตั้งประเทศสหรัฐอเมริกา และเป็นหนึ่งในบุคคลที่แปลกประหลาดที่สุดในยุคของเขา เบนจามินเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของคนที่แปลกประหลาดที่สามารถก้าวขึ้นมามีชื่อเสียง และส่งผลกระทบต่อโลกหลายชั่วอายุคนหลังจากการตายของเขา เบนจามินเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นอย่างออกนอกหน้าเสมอ และเขาได้พบกับสิ่งที่เขาสนใจซึ่งนำไปสู่การทดลองและการค้นพบที่ส่งผลกระทบอย่างยาวนาน เขาสามารถจัดการหลายสิ่งที่ทำให้เกิดเป็นอเมริกา และเขามีอิทธิพลในหลายพื้นที่ของการเมืองในสหรัฐอเมริกาและในฝรั่งเศส เขาเป็นคนที่เขียนหนังสืออย่างมากมาย และสร้างความประทับใจให้กับผู้คนอย่างมากมายตลอดชีวิตของเขา ด้วยไหวพริบและพลังในการใช้ชีวิตของเขา เขารักหลายสิ่งหลายอย่าง และหมกมุ่นอยู่กับประสบการณ์ของมนุษย์ ความสนใจในสิ่งที่เกี่ยวกับชีวิตนี้ทำให้เขาดูเหมือนถูกตัดขาดจากคนอื่นๆในบางมุม แต่เขาก็สามารถทำงานในตำแหน่งต่างๆที่เขามีอยู่ และในเวลาเดียวกันก็มุ่งความสนใจไปยังสิ่งที่เขาสนใจจริงๆได้ด้วย เป็นที่รู้กันว่าแฟรงคลินนั้นจะทำสิ่งที่เรียกว่าการอาบอากาศทุกวัน ซึ่งหมายความว่าเขาเดินเปลือยกายไปรอบๆบ้าน ไม่ว่าอากาศข้างนอกจะเย็นหรือไม่ก็ตามที นี่เป็นความเชื่อผิดๆของเขาที่ว่าผิวหนังต้องการอากาศในปริมาณมากเพื่อให้สมองได้คิด แต่ปรากฏว่าความคิดสร้างสรรค์ของเขาไม่เคยถูกกระทบจากความเย็นของห้องที่เขาทำงานอยู่ นอกจากนี้เขายังเป็นคนที่สามารถทบทวนความคิดและเปลี่ยนวิธีการในประเด็นทางสังคมมากมาย ในชีวิตช่วงหลังของเขา เขาโต้เถียงเรื่องต่อต้านการเป็นทาสและเขาไม่เป็นที่นิยมอย่างมากในการทำเช่นนั้น แฟรงคลินยังถูกเรียกในทำนองว่าเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความแปลกประหลาด ความแปลกของเขามีชื่อเสียงพอๆกับความเป็นอัจฉริยะผู้ยิ่งใหญ่ของเขา และเขาถูกขอให้ช่วยในเรื่องการเมืองมากมายระหว่างการก่อตั้งอเมริกา มีหลายคนที่เคยเจอเขาจะพูดว่าเขาเป็นผู้ชายที่แปลกประหลาดที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยพบมา และเบนจามินไม่เคยรู้สึกว่าจำเป็นต้องขอโทษใครในทุกสิ่งที่ตัวเองทำ ความรักในการค้นคว้าและทำการทดลองใหม่ๆของเขานั้นเป็นตำนาน สิ่งประดิษฐ์ของเขามีประโยชน์ต่อมนุษยชาติทั่วโลกในอีกหลายสิบปีต่อมา และจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยนี้พาเขาไปในหลายๆที่และทำให้เขาได้รับโอกาสต่างๆมากมายที่คนอื่นๆที่ปกติธรรมดาจะไม่ได้รับมันนะครับ บางครั้งการเป็นคนแปลกก็เป็นประโยชน์อย่างมากและความเป็นอัจฉริยะที่ไม่เหมือนใครของแฟรงคลินก็มีชื่อเสียงโด่งดังมาตลอดชีวิตของเขา เขามีแนวคิดเหมือนกับการคิดนอกกรอบตลอดเวลาและทำงานอย่างหนักตลอดเวลาเพื่อหาทางทำให้แตกต่าง นี่เป็นมรดกที่ดีกว่ามรดกอื่นๆที่เขาทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลัง และผู้คนในปัจจุบันก็ยังคงคิดว่าเขาเป็นตัวอย่างของความคิดสร้างสรรค์ที่มีประสิทธิภาพและมีความมุ่งมั่นต่อความคิดของตัวเองอย่างแน่วแน่ หากคุณเคยต้องการที่จะโน้มน้าวผู้อื่นแต่ไม่คิดว่าคุณจะทำได้เพราะว่าคุณเป็นคนแปลกหรือว่าเป็นคนประหลาดเรื่องราวชีวิตทั้งหมดของเบนจามินแฟรงคลินน่าจะแสดงให้คุณเห็นว่าความคิดนี้ไม่ถูกต้องและคุณต้องกล้าที่จะทำ ถ้ามีใครบอกคุณว่าคุณเป็นคนแปลกๆนั่นแปลว่าบางทีคุณอาจจะมีพลังพิเศษที่จะสร้างความสำเร็จได้ในรูปแบบของคุณชนิดที่ไม่มีใครเหมือน ตัวอย่างแห่งแรงบันดาลใจทั้งห้าคนนี้ยืนยันได้เป็นอย่างดีนะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณสามารถให้กำลังใจช่องได้ด้วยการกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับแล้วก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ